แล้วเก้าอี้ให้น้องนั่งหน่อย
มันก็กลางไปป่าวะ
ยืนก็ได้
ไม่ไม่ไม่แกต้องนั่ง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 
ยืน ยืน ยืนเหมือนผมนั่งนะ
นั่งเถอะนั่งเถอะนั่งเถอะ
นั่งดีกว่านั่งดีกว่าเออเดี๋ยวเมื่อยเดี๋ยวเมื่อยเออ
นั่งเถอะนั่งเถอะเอาเดี๋ยวนะเอาเอาเอาลงที่ไป
ไอ้คุณต่อยมาเคยเคยสูงกว่าใครมั้งเนี่ย
ไม่เอาเอาขาตั้งกล้องตรงนี้ เอาไว้ตรงนี้ก็ได้
เฮ้ยจริงป่ะ
จะไม่บังคนอื่นเขา
เราแข้งขาไม่ค่อยดีไม่เป็นไรหรอก
ได้ได้พี่
อ๋อจะบอกว่าแก่แล้วเนาะ
ก็ใช่แหละประมาณนั้น เออกินน้ำกินท่า
เดี๋ยวพึ่งนะ ใคร พี่นู่นเดี๋ยวพี่จะไปจับกล้องดู เดี๋ยวกดให้
พร้อมพร้อมกันหรือยังครับ
พร้อมแต่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วแล้ว แผนมองหน้าไว้พร้อมพี่นะ
เดี๋ยวนะครับ ทรงชัยน้อยครับวันนี้ต้องยินดีด้วยกับชัยชนะนะฮะวันนี้ยอดเยี่ยมจริงๆ
ขอบคุณครับ
นะครับต้องถามก่อนนะครับว่าก่อนหน้าการชกในไฟนี้การเตรียมพร้อมของเราเป็นไงฮะ
ก็ซ้อมมาสองอาทิตย์ครับเตรียมตัวมาสองอาทิตย์
สองอาทิตย์
ครับ
พอไหมฮะ
ก็ ถามว่าพอไหมก็กันปานปานกลางครับ
ปานกลางนะฮะเมื่อรู้ว่าจะต้องเจอกับรุ่นพี่อย่างจอมโหดเนี่ยรู้สึกไงบ้างตอนนั้น
ครับ ก็ความรู้สึกตัวผมเองก็ผมห่างกับพี่เขาเราเราเคยเห็นพี่เขาต่อยตั้งแต่เด็กด้วยแล้วก็ความรู้สึกก็เหมือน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 กันทุกคนครับก็ เอ้ยเรามาเจอระดับรุ่นพี่ขนาดนี้เราจะเป็นยังไงมั่งเราจะโดนไหมเราเราจะพลาดไหมก็ยังมีความกังวลเหมือนกันครับ
ก็ก็เครียดเหมือนกันว่างั้นเถอะ
ใช่ครับก็มีเครียดเหมือนกันครับ
แต่ก็ทำการบ้านในการดูเทปเขา
ก็ดูเทปพี่จอมโหดศึกษาด้วยครับศึกษาด้วยแล้วก็มีทางหัวหน้าค่ายนะเบนทางแล้วก็โค้ชเทรนเนอร์มาคอยสนับสนุนคอย สอนคอยอะไรด้วยครับ
ก็คือได้เห็นจุดอ่อนว่างั้นเถอะ
ก็ก็นิดหน่อยครับ
นะฮะ
ครับ
เพราะว่าเปิดเกมมานี่การดูดูคลิปแล้วก็ขึ้นมาชกจริงมันต่างกันเยอะไหม
ก็ถามว่าต่างกันเยอะไหมต่างกันเยอะครับเพราะว่าการต่อยมวยของแต่ละไฟท์ทุกคนจะไม่เหมือนกันครับ
นะฮะ ยกแรกมาเปิดเกมยังไงเล่าให้ฟังนิดนึง
ยกแรกมาก็ ถามว่าเปิดเกมไหมก็อาจจะยังไม่เปิดเกมเท่าไหร่เพราะว่าต่างคนต่างพลาดแล้วหมัด มาเป็นที่รู้กันว่าหมัดของพี่จอมโหดเขาคมด้วย
อือหือ
คมแล้วหนักมากแล้ว ถ้าพลาดไปอะไรไปก็ มันก็ไม่ไม่ไม่
ก็มีสิทธิ์น็อกได้อะ
ไม่ดีใช่ก็มีสิทธิ์น็อกได้ครับ
อืมจนกระทั่งยกที่สองยกเผด็จศึก
ครับ
นะเริ่มเริ่มต่อยได้เข้าแล้ว
ครับ
เริ่มมั่นใจมากขึ้น
ครับเริ่มมั่นใจมากขึ้นครับ
นะได้นับแรกได้นับที่สองยิ่งมั่นใจใหญ่เลย
ครับ
ก็เผด็จศึกน็อกเลย
ครับ
โอ้โหตอนนั้นนี่ดีใจมากเห็นบาบกสะใจบนพื้นบนเวที
ครับได้ได้เหมือนได้ปลดปลดล็อกตัวเองด้วยจะได้เหมือนทำได้นะทรงชัยน้อยอ่าเหมือนเป็นแรงแบบว่าเป็นถ้าเป็นน้ำก็เป็นแรงกระเพื่อมเล็กๆมาหาเราแบบที่ทำให้เหมือนเรากดดันว่าเอ้ยไฟนี้คนเขาเชียร์เราเยอะก็ต้องขอบคุณที่ทุกคนที่เชียร์ผมด้วยแต่ว่า ก็มันก็มีความเกรงนิดหน่อยว่าคอมเมนต์คอมเมนต์ว่าผมต้องชนะอย่างนั้นแต่ว่าหมัดมวยมาโดนกันได้ครับ
อืมนะ
ตอนชกนี่ ในความรู้สึกเรานี่จอมโหดเป็นหนึ่งในไอดอลเราหรือเปล่าครับ
ก็ถามว่าเป็นไหมก็ผมชอบพี่เขานะชอบตอนที่ผมดูตอนเล็กๆก็พี่เขาหล่อด้วยตอนนั้นหล่อด้วยแล้วก็ต่อยมวยเก่งหมัดคมมากครับ หมัดหมัดคมเพราะว่า เวลาต่อยช่องเจ็ดพ่อก็จะเรียกให้มาดูมาศึกษาว่าพี่เขาต่อยกันอย่างนี้นะพี่เขาเรียกออกอาวุธอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
คือจะบอกว่าเป็นแม่แบบให้กับเราได้เลย
ก็ใช่ครับก็ถ้าเป็นต้นแบบได้ก็ใช่เลย
นะฮะ
แล้วถ้าพูดถึงในวันนั้นนะถ้านึกย้อนกลับไปในวันนั้นวันที่เราเริ่มต้นชกมวยใหม่ๆ เรามีความ คิดไหมว่าจะได้มีโอกาสมาเจอกับคนที่เป็นหนึ่งในแม่แบบของเรา
ไม่คิดครับไม่คิดเลยเพราะว่า เพราะว่ากระดูกของผมกับกระดูกของพี่เขา มันต่างกันมากถ้าต่อยกันจริงๆก็คงจะต่อยกันไม่ได้เพราะชื่อชั้นชื่อเสียงพี่เขากระดูกพี่เขาผมไม่ถึงเลย ครับ
แต่วันนี้ครับสิ่งที่คุณไม่เคยคิดมาก่อนมันก็ได้เกิดขึ้นมาแล้วและคุณก็เอาชนะหนึ่งในแม่แบบของคุณได้
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ถามว่าดีใจไหมดีใจครับดีใจมากที่ได้ชนะครับ
ครับและได้อีกได้อีกสามแสนห้านี่ครั้งที่หลายที่ได้สามแสนห้าเนี่ย
นี่เป็นครั้งที่สามครับ
โอ้โห สามครั้งนะ
ครับ
เอาตังค์ไปทำอะไรฮะ
ก็ช่วยพ่อแม่นะครับช่วยพ่อแม่ใช้หนี้แล้วก็เอาเป็นทุนการศึกษาด้วยครับ
ตอนนี้ยังเรียนอยู่
เรียนอยู่ครับ
เรียนอยู่ที่ไหนฮะ
เรียนอยู่ มหาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออกวิทยาเขตจักรพงศ์ภูวนาถครับ
อืมนะคงจะดีใจกันน่าดูนะว่างั้นนะครับฝากถึงแฟนคลับของทรงชัยน้อยหน่อยครับ
ก็ขอบคุณแฟนคลับทุกทุกคนเลยครับทั้งอยู่หน้าจอทีวีแล้วก็ทั้งที่มาเชียร์ในสนามขอบคุณมากๆนะครับที่เป็นกำลังใจเชียร์ให้ผมผมจะทำให้ดีที่สุดกับเวทีนี้ครับกับรายการนี้ผมจะทำให้ดีฝากติดตามเชียร์ผมด้วยนะครับครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
เฮ้ย
Best of the best best of the best ลงไลฟ์